Gets the better of his man. He's away.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาจัดเป็น Full Team Iconic Moment ของปืนใหญ่ Arsenal ไปตะลุยแรงกันนะครับผมก็สำหรับ Iconic Moment ของ Arsenal นะผมผมมีโซเคมเบลถึง หก ตัวเลยด้วยกันนะครับผมก็เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าไม่มีโรแบร์ต ปิเรสกับอังเดรอาชาวินนั่นเองนะครับผมสำหรับ Iconic Moment ของ Arsenal ซึ่งในตัวเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมไม่มีเทอรี่องรีนะครับผมผมก็เลยใช้เป็น ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นตัวแทนของเทอรี่องรีนะครับ ก็สำหรับโอบาเมยองนะผมก็ปัจจุบันย้ายไปอีสู่ เอฟ ซี บาร์เซโลนาแล้วนั่นเองนะครับผมผมก็เลยเอาเวอร์ชันเก่าผมที่เป็นเวอร์ชันของอาร์เซนอลนะผมมาเล่นก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นตัวแทนของเชอรี่องรีแล้วกันนะครับก็หวังว่าอนาคตจะมีเชอรี่องรีเข้ามาในตัวเกมนะครับผมโอเคไม่ต้องพูดเยอะก็ไปที่หน้าจับคู่เลยครับผม let's go โอเคผมตอนนี้เราก็จับคู่เสร็จแล้วนะผมเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะผม rank หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เลยนะครับของผมแค่พันสามเองนะผมเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่เลยนะครับผมโอเคมาครับก็นี่เลยครับผมมาในแผน สี่ สอง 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 ของโค้ช C-Make นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใช้เป็น ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองนะครับผมเป็นตัวแทนของเชอรี่องรีนั่นเองนะครับ ก็ใครที่หลุดมาดูว่าผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมและคลิปหน้าอยากให้ผมจัด full team ไหนก็เม้นขอกันเข้ามาได้เลยนะผมไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับผมนี่โอเค เข้าสู่สนามครับผมหงแดง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองนะครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะผมเริ่มเขี่ยบอลก่อนนะครับผมเฟร์นันโดตอเรส
Very good evening to you, and uh, welcome. Come out in their droves for this match.
เล่นกับไวนาดุม
Why wouldn't they?
ไปที่ซาดิโอมาเน่
It is ideal circumstance for what will be an ideal game.
ยังไงครับ กุลิต กลับไป ที่มาเน่ครับ
Everybody has been invited to it. It has been the
เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้ตอเรส
and uh, buses
แล้วโมงเข้าไปรุดกุลิต
packed, double-decker buses lining up outside.
มาที่ซาร่า ตอเรส
Coaches
ยังไงครับ สวยครับดักมาได้เว
have been thousands of away supporters
รา สวนกลับไปให้ไวครับ
too, and uh, all of it adds up to make a
มาที่โอบาเมยองโอ้โหไม่ได้ครับ
terrific, a cracking atmosphere.
มาติดรามอสครับผม
The match, I think, will be quite a spectacle.
บอลอยู่ ที่ โรบโบ เวนาดุม กลับมาที่เบคเคนบาวเออร์
Simply a monument to the game.
เทน
So much prestige, so much pride,
ซาร่า ดักลี่ โอ้โหดูดิ
so much passion
ผมยังไม่ได้แตะบอลสักเท่าไหร่เลยนะผมโอ้โหมาครับ
is played here.
แม่ไม่ได้อีกแล้วครับผม
Got underway here really promptly.
เอาเลยจังหวะนี้อื้อหือยังไม่ได้ครับ
Here's a guy who qualifies as one of the best defensive midfielders to ever play the game.
มาเวนาดุม มาที่ วีระ โอ้โหผมยังแบบตั้งเกมไม่ได้เลยว่ะดูดิ
Trippier, the pillar of strength.
โดนเขาแบบเล่นลิงชิงบอลน่ะ
Aggression, hard tackling.
<laughs> แม่แล้วจังหวะนี้ยังไง
Goal!
โรซิกี้ สวนกลับไปครับโอ้โหติดอีกแล้ว
That's not the ball he wanted.
แม่ไม่ได้เลยครับผม
Looks to keep it forward.
แล้ว โอเคล้ำหน้าครับ เขาต่อบอลกันโคตรดีเลยนะผมต่อบอลโคตรเหนียวเลยนะผมแย่งบอลแทบไม่ได้เลยนะครับทุกคน หมายถือว่าโหดมากๆครับผม มาครับเลโน่ สาดยาวขึ้นไป โอ้โหแล้วไม่ถึงด้วยครับ จังหวะนี้โดนโต้หรือเปล่า ดักไว้ได้ครับผมวิระ มาที่ลุงเบิร์ก
Pressure and it's come loose.
แทงไปสวยวิระโอ้โหโดนอีกแล้ว แม่ ยังไงครับจังหวะนี้โดนโต้กลับมา สวยครับยังช่วยกันไว้ได้โซเคมเบลเอาในจังหวะนี้
Oh, that is asking for trouble.
ยังไงครับเลโน่มาที่ วิระ ลุงเบิร์กครับนี่กับวิระ สวยไปตรงกลางครับเจมิโตซิวาแทง สวยครับเบอร์แคมป์อือหือไม่ได้ครับ แม่
Robertson.
แข็งจริงๆครับผม ผมต่อบอลแทบไม่ได้เลยนะ มาครับผมโอบาเมยัง แล้วโอ้โหโดนโฉบครับเอาเลยโฉบกลับมาได้ครับจังหวะนี้ไหลกลับมาสวยเดนิสเบิร์กแคมป์เรียบร้อยไอซ์เบิร์กครับผมโอ้โห ขึ้นนำไปก่อนนะผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดูดิจังหวะตั้งพานมาแบบนี้ เรียบร้อยครับผมเดนิสเบิร์กแคมป์ครับโอ้โห ยิงแรงจัดนะผมเดนิสเบิร์กแคมป์ตำนานไอซ์เบิร์กของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมมาครับ ลุยกันต่อเฟโรตอเรสมาที่ซาร่า สวยครับเปอร์ตี
Listen, when it comes to goals, Peter,
ลุงเบิร์ก เบิร์กแคมป์หลุดมาอีกแล้วครับ ยังไงแทงมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ทะลุครับผม บอลยังอยู่ที่กลางสนามครับ วีระ แทงยาวมาที่เบิร์กแคมป์สวยครับ
It'll be noted and
ดึงมาแล้ว
improved upon, I'm sure.
เฟดดี้ลุงเบิร์กครับ fake shot สวยแล้วจังหวะนี้ ปั่นโค้งๆโอ้โหติดบล็อกครับ ซ้ำอีกทีก็ไม่ได้ครับผม แม่ fake shot สวยครับผมเมื่อกี้แต่ยังยิงไม่ได้ครับผมเทนี่ เอาเทนี่เสียบอลว่ะ เอาเรียบร้อยดิ โอเคยังมาช่วยกันไม่ได้ครับ เชนี่มาที่ลุงเบิร์กครับ ไม่ได้ครับผมโดนโต้กลับมาจังหวะนี้เอาแล้วหลุดตำแหน่งครับ โตเรสหลุดเดี่ยวมาแบบนี้ ยังไง โอเค รอดไปครับผม มามีเสียวครับผมจังหวะนี้ เขาจบสกอร์ไม่คมแล้วผมถ้าจบแบบคมๆเนี่ยผมโดนแน่นอนผมเรื่องเมื่อกี้ เลโน่สาดยาวขึ้นไปครับ มาที่โอบาเมยอง แล้วยังไงครับ ไม่ได้ ซาร่าเล่นกับตอเรส สวยแคมเบล เล่นกับลุงเบิร์กครับ ดึงก่อนสวยหนึ่งสองไป โอเคมาครับ ลุงเบิร์กสวย ได้ไหม เอาเลยฉกได้ด้วยครับผมจังหวะนี้ปัดไปดิ โอบาเมยังครับเรียบร้อยผมตัวแทนเชอรี่องรีครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับซัดไปจนได้แล้วผมหนึ่งประตู เป็นสองประตูต่อศูนย์นะผมก่อนจบเวลาครึ่งแรกนะครับผมโอเค เอาซัดยาวมาแบบนี้ก็
That's how you play on the
เรียบร้อยผมหมดเวลาครึ่งแรกครับผมขึ้นนำไปสองประตูต่อศูนย์นะผมจากเดนิสเบิร์กแคมป์ครับผมแล้วก็ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับผมตัวแทนของเชอรี่องรีในแมตช์นี้นั่นเองนะครับ ก่อนนี้เลยครับผมโอกาสยิงสามครั้งทั้งสองฝั่งนะครับผมตรงกรอบหนึ่งครั้งแล้วก็ของผมตรงกรอบสองครั้งนะครับผมได้มาสองประตูนะครับ โอเคครับผมไม่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับผมไปลุยกันต่อในครึ่งเวลาหลังเลยนะครับ ก็อย่าลืมครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับมาครับผมทีเด็ดลูกเขี่ยจะได้หรือเปล่าครับเกมนี้ อื้อหือไม่ได้ครับแหม่ บอลอยู่ที่อลิสันครับ เบรคเคนบาวเออร์อเล็กซานเดอร์อาร์โนสวยดักได้ครับจังหวะนี้ให้ไวครับมาที่โอบาเมยังเรียบร้อยโอ้โห เรียกว่าเชอรี่องรีครับผมแม่ยิงแรงเหลือเกินนะครับผม โอ้โห อย่างกับเชอรี่องรีนะครับแม่ สมกับ ตั้งให้เป็นตัวแทนของเชอรี่องรีนะครับผมในแมตช์นี้นะครับยิงแรงมากนะครับผมเมื่อกี้ เป็นสามต่อศูนย์นะผมมาลุยกันต่อ เบิร์แคมป์ครับ มาที่โอบาเมยองยิงอือหือติดเซฟครับ ยังไม่ได้ครับผมลูกที่สี่ เวรา มาที่โมซาร่า แล้วมาตรงกลางครับผมไมเคิลบาวเออร์ กุลิต มาเน่ครับเล่นกับกุลิตกลับมาที่มาเน่ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ เวนาดุมโอ้โหพลิกสวยว่ะแล้วโอเคเข้ามือเลโน่ครับ ยังไม่มีอะไรครับผม สาดยาวขึ้นไปที่ลุงเบิร์ก พลิกดิสวยครับ เวร่าแทง ทันไหมโอ้โหไม่ทันครับ เอาเรียงได้อยู่ครับอือไม่ได้ ซาร่า โอเคครับผมเฮกเตอร์เบเยลิน โอเคเอามีเสียวมีเสียว <laughs> เล่นกับเลโน่นะผมเมื่อกี้มีเสียวเลย เอาแล้วหลุดมาอีกแล้วครับผมโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะสอง ไม่เอาบอลลงได้แล้วนะผมแต่จังหวะสองเล่นไม่ได้นะครับ โอบาเมยอง ในจังหวะนี้โดนโต้กลับมาครับผมเฟร์นันโด ตอเรส ไปที่ซาร่าเอาจังหวะนี้ โอเคมาช่วยกันไม่ได้ครับผมโซเคมเบล ออกมาที่ลุงเบิร์กครับ เบอร์ตี เดนิสเบอร์แคมป์ จ่ายไม่ดีครับ เอายังได้อยู่ครับผมแทงไปดิ มาครับผมเดนิสเบอร์แคมป์ปัดมาแล้ว ไม่ทันครับแม่ เรียบร้อยเลย โอ้โหกาจะเอาชัวร์นะผมถ้ายิงเองจังหวะแรกก็มีลุ้นนะผมแต่ว่ากาจะเอาชัวร์นะผมปัดมาให้โอบาเมยองนะผมโอ้โหไม่ทันครับเสียดายเลยครับผมเมื่อกี้ มาลุยกันต่อครับ ลุงเบิร์ก ชีเบิร์กแคมป์ สวยรอเพื่อนอยู่แทงมา แล้วจังหวะนี้ได้เลยครับโอ้โหไม่ได้ครับ แม่นึกว่าจะพลิกได้แล้วนะผมเมื่อกี้แล้วจังหวะนี้โดนโต้กลับมา เรโตเรสครับโอเคผมจะไปเลือกซิวาดักไว้ได้ วีระ ลุงเบิร์กครับไปที่เชนี่ครับสาดยาวมาที่เดนิสเบอร์แคมป์ มาตรงกลางครับโอ้โหติดครับผม เอาแล้วหลุดมาถึงซาร่าครับจะตนโต้กลับหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยครับผมโต้มาจังหวะนี้โตเรสสวยเจเปโตซิวาครับแม่นี่ขนาดเอาไปยืนเซนเตอร์นะผมเจเปโตซิวาก็ใช้ได้เลยครับผม นี่ดูดิอ่านจังหวะทางบอลโคตรดีแล้วผมเจเปโตซิวานะผมขนาดเอาไปยืนเซนเตอร์แบ็กนะครับผมตำแหน่งหลักของเขาคือกองกลางตัวรับนะครับผมในเกมนี้ผมเอาเขามายืนเซนเตอร์แบ็กนะครับ ก็ถือว่าอ่านทางได้โคตรดีเลยนะผมเจเปโตซิวา ดูดิโอ้โหเก็บหมดเลยนะครับแม่ แล้วโดนทำฟาวไปด้วยครับวันนี้โอ้โหฟอร์มฮอตเกินนะครับผมโดนทำฟาวไปเลยนะครับผมสำหรับเจเปโตซิวา ก็ถือว่าโหดใช้ได้ครับผมอ่านทางบอลโคตรดีเลยครับผมเจปิโตซิวานะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ครับผมมันอยู่ที่จังหวะของเกมด้วยนะครับ มาครับจังหวะนี้เปิดตีสวยครับโอ้โหโอบาเมยองไปจ่ายติดเขาดื้อๆเลยนะครับผมโอ้โห แล้วจังหวะนี้มาครับ
Gullit plays it forward.
สวยเจปิโตซิวาโอ้โหอ่านทางบอลโคตรดีนะครับผมเจปิโตซิวา แล้วจบเกมครับผมเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับผมจากเดนิสเบิร์แคมป์หนึ่งประตูนะผมแล้วก็ตัวแทนของเชอรี่องรีนะผมหรือว่า ปีแอร์ เอเมริกโอบาเมยองนั่นเองนะผมสองประตูนะผมเป็นสามประตูต่อศูนย์นะผมมาดู stat กันก่อนนะผม ฝั่งเขาครองบอล ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมผมครองบอลแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยิงของเขาสี่ครั้งตรงกรอบสองครั้งได้ศูนย์ประตูนะผมโอกาสยิงของผมห้าครั้งตรงกรอบสี่ครั้งได้ถึงสามประตูเลยนะผมแล้วก็ผู้รักษาประตูเซฟกันไปฝั่งละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะผมเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าโหดมากๆครับผม ปีแอร์ เอเมริกโอบาเมยองครับผมตัวแทนของเทอรี่องรีนะครับก็อนาคตหวังว่าเทอรี่องรีก็น่าจะเข้ามาในตัวเกมนะผมหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับก็อย่าลืมครับผมขอกันเข้ามาได้ผมอยากให้จัดทีมไหนนะครับขอเข้ามาได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าผมลาไปด้วยไฮไลท์ของวันนี้แล้วกันนะครับกับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.